เรื่องของงานการกุศลเนี่ยนะคะ เหล่านักล่าฝันเนี่ยเขาพร้อมใจเสมอค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องๆนักล่าฝัน True AF5 แล้วก็ผู้บริหาร True Vision ก็ร่วมกันมอบเงิน รายได้จากการจัดคอนเสิร์ตรอบพิเศษ True AF The Journey of Love Concert ในวันที่ 13 กันยายน 2551 ที่ผ่านมาเนี่ย ให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นจำนวนเงิน 300,000 กว่าบาทนะคะ เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่2นะครับที่เราได้นำมามอบให้ แล้วก็ ให้กับทางมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ เนื่องจากว่าทุกคนคงทราบดีนะครับว่าการมาทำบุญกับมูลนิธิชัยพัฒนานี่ก็เหมือนกับ นำเงินมาร่วมกับพระเจ้าอยู่หัวมาร่วมกันทำบุญนะครับ แล้วก็ เงินทุกบาททุกสตางค์นี้ก็จะคืนสู่แผ่นดิน อันนี้ถือเป็นเรื่องที่เราทำมาโดยตลอดนะครับเรื่องที่เราจะต้องนำเอา ความช่วยเหลือต่างๆมาสู่ประชาชนเนี่ยเราถือเป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของ True ที่ต้องรับผิดชอบด้วยในแง่ของสังคมนะครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับพวกเรา F5 ทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำบุญอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ผ่านมา 3 ที่แล้วเนอะนี่เป็นที่ที่ 3 แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าอิ่มบุญมากๆเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ดีใจที่นอกจากพวกเราได้ร่วมทำบุญแล้วเนี่ยแฟนคลับทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ต Journey of Love เนี่ย
ก็ได้บุญด้วยใช่ค่ะ
ก็คือได้ทำบุญไปด้วยใช่ครับ
พูดง่ายๆคือเราได้ทำบุญ แต่การทำบุญครั้งนี้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเราได้ทำบุญให้กับแผ่นดินของเราเอง เพราะว่ามูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยเป็นการทำหรือเสียสละเพื่อส่วนรวมจริง ๆ
ใช่ค่ะ
การที่เราเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้สร้างความบันเทิงในฐานะที่เราเป็นศิลปินแล้วเนี่ยเรายัง เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประเทศชาติด้วยใช่ค่ะ
ช่วยประเทศชาติ
นะครับก็มีกิจกรรมทั้งสนุกทั้งอิ่มบุญอย่างนี้นะครับ True Vision มีมาให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมกันตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ